สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP กับดาวโจนส์เช้านะคะ 14 กันยา 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 3 กับ 6 นะ ที่จริงมันเป็น 5เด้อตรง 9 นะ ใครจะเอา 5 ก็ได้นะ ก็ 2 0 2 1 2 3 2 4 2 5 2 6 9 0 9 1 9 2 9 3 9 6 9 8จับคู่ก็2 9 9 2 2 3 3 2 2 6 6 2 9 6 6 9หรือ5 6 6 5ก็ได้นะ5 2 2 5 5 3 3 5 3ตัวก็9 2 6 6 9 3 9 3 1 4 2 6แล้วก็5 3 2นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี หรือเพื่อนๆจะจับมาใหม่ก็ได้นะ3ตัวน่ะเนาะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์วันที่15 กันยา 65เช้านะคะ ยินดีกับทุกคนเด้อ3ตัวแตกนะอันนี้นี่ วันนี้ก็ขอให้แตกอีกเหมือนเดิมเด้อ7กับ3 7 0 7 3 7 4 7 6 7 9 3 0 3 1 3 4 3 6 3 7 3 9นะคะ จับคู่ก็7 3 3 7 7 4 4 7 7 6 6 7 3 6 6 3 3 4 4 3นะ7 4 6 4 3 6 2 7 3แล้วก็9 7 3นะคะ หรือจะ6 3 7ก็ได้เด้อ6กระดก9เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอให้ปังๆ3ตัวตรงๆอีกเด้อวันนี้2ตัวบนล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ถึงจะน้อยนิดเราก็ขอบคุณเด้อ จากใจจริง เฮงๆปังๆทุกคนค่ะตื่นมาก็รับทรัพย์รับโชคเด้อ